안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง ATTENTION นะครับเพลง ATTENTION ของเด็กๆ New Jeans กัน ในตอนนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลย แล้วก็แฟนคลับเนี่ยดีใจกันมากๆเลยนะครับ เมื่อ ATTENTION ของ New Jeans นั้นสามารถขึ้นไปอยู่อันดับที่ 1 ในชาร์ต Melon Top 100 ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนนี้ หลังจากที่ปล่อย ATTENTION มาเป็นเพลงแรกนะครับ แล้วก็ขึ้นโปรโมทในรายการเพลงด้วย เป็นอีกหนึ่งเพลง title หลักนะครับของ New Jeans ที่ใช้ในการเดบิวต์แล้วก็การโปรโมทในครั้งนี้เรียกได้ว่า ATTENTION เนี่ยตั้งแต่ปล่อยมานั้นก็ถูกใจทั้งแฟนคลับแล้วก็แฟนเพลงมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะชาวเนติเซนเกาหลีหรือว่าแม่เกานั้นเนี่ยดูเหมือนว่าจะชื่นชอบเพลงนี้กันเป็นพิเศษมากๆเลย หลังจากที่แฟนๆเนี่ยคอยเชียร์แล้วก็ตามลุ้นกันมานานมากๆนะครับหลังจากที่ปล่อยเพลงแล้วก็ขึ้นโปรโมทมา ในตอนนี้นั้น ATTENTION ของ New Jeans สามารถขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 1 ของชาร์ต Melon Top 100 ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และด้วยความที่ ATTENTION นั้นเนี่ยขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 1 ของ Melon Top 100 นะครับทำให้เพลง ATTENTION ของ New Jeans นั้นกลายเป็นเพลงแรกนะครับเป็นเพลงเดบิวต์แรกเลยของ Idol Group ที่สามารถขึ้นในอันดับที่ 1 ของชาร์ต Melon Top 100 ได้ปังแบบปังไม่รู้จะยังไงแล้วนะครับฉุดไม่อยู่แล้วจริงๆกับความปังนี้ของเด็กๆ ในตอนนี้นะครับชาร์ต ATTENTION ของทางเกาหลีนั้นเนี่ยก็อยู่ในอันดับ 1 ของ Melon Top 100 อันดับที่ 1 และนอกจากนั้นก็ยังอยู่ในอันดับที่ 1 ของทั้งชาร์ต Bugs แล้วก็ชาร์ต Genie นะครับอยู่ในอันดับที่ 3 ของชาร์ต Flow แล้วก็มียอดผู้ฟังในเมลอนเนี่ยมากถึง 300,000 กว่าเลยนะครับเยอะแล้วก็สูงมากๆเลยสำหรับเพลงใหม่จากเด็กๆที่เพิ่งเดบิวต์ได้ไม่กี่วันเอง หลังจากที่มีการยืนยันออกมานะครับแฟนๆเนี่ยดีใจกันมากๆเลยแล้วก็มาร่วมอวยพรให้กับสาวๆ New Jeans กันอย่างเยอะเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญนั้นเนี่ยแฟนๆบางส่วนก็ลุ้นนะครับให้ขยับขึ้นไปใน Daily Chart ด้วยจะได้ปังแล้วก็จะได้ลุ้นอะไรเนี่ยที่มากมายขึ้นกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับที่สำคัญนั้นเนี่ยแฟนๆก็หวังมากๆว่าอยากให้เพลงนี้สามารถ all kill ได้ ถ้าหากทำได้จริงๆเนี่ย ATTENTION หรือว่าเด็กๆ New Jeans นั้นจะเป็นอะไรที่ปังมากๆนะครับรางวัล Rookie เนี่ยแฟนๆก็บอกว่าหนีไม่ห่างจากวงนี้แน่นอนเรียกได้ว่าปังทั้งยอดดิจิตอลแล้วก็ปังทั้งยอดขายแถมปังทั้งกระแสด้วยนะครับเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายมากๆแฟนๆเนี่ยอึ้งกันมากๆเลยตั้งแต่เปิดตัวมานะครับไม่คิดว่ากระแสของ New Jeans นั้นจะเดบิวต์ออกมาแล้วปังเลยขนาดนี้ยังไงก็ต้องมารอติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ New Jeans ในการคัมแบ็กครั้งต่อไปกันนะครับมารอดูกันดีกว่าว่าความปังของ New Jeans นั้นจะสามารถสานต่อได้เพิ่มอีกมากขนาดไหน และในสิ้นปีหรือว่าปลายปีนี้นะครับมารอลุ้นรางวัลของเด็กๆ New Jeans กันดีกว่าว่าจะสามารถคว้ารางวัลจากเวทีไหนกันมาได้บ้าง จะสามารถคว้ารางวัล Rookie of the Year อย่างที่แฟนๆเนี่ยคาดหวังแล้วก็ตั้งความหวังกันไว้ได้หรือเปล่ามารอลุ้นแล้วก็มารอเป็นกำลังใจให้กับ New Jeans กันนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวของ New Jeans ให้ทุกคนได้ติดตามกัน ใครเป็นแฟนคลับของ New Jeans อย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับ New Jeans กันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง